ใหม่ใหม่ใหม่ๆ คลิปที่แล้วบอกแล้วว่าสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว GMAX WOLF II นะฮะ WOLF II มาแค่ 3 เบอร์เท่านั้น เพิ่งจะได้มีเวลาไปรีวิวหลังจากเข้าเขื่อนไปตกปลามานะ อ่ะ มากันเลย GMAX WOLF ตัวนี้นะครับ อ่ะ ขอพูดง่ายๆ สั้นๆ แล้วก็ Wolf Wolf กันดีกว่านะ Wolf ตอนเนี้ย มาเบอร์1,000 2,000 และ 4,000 นะครับ 800 แล้วก็ 3,000 5,000 ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะ สินค้าเขาทยอยมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้ว คือเราได้มาอย่างละ 10 10 10 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงละ เหลือไม่ถึง คือก่อนหน้านั้นมีลูกค้าสั่งจองมาแล้วก็ จำหน่ายไปแล้ว เหลืออีกไม่เยอะ ขายดีทุกเบอร์นะครับ ขายดีทุกเบอร์ บอกไว้เลย 1,000 2,000 4,000 SW ก็ย่อมาจาก Salt Water นะครับ เล่นน้ำทะเลได้นะ กันน้ำนะฮะ เกียร์ตัวเนี้ยเป็น 5.2 5.2 นะครับ ลูกปืนเป็น 11+1 ทุกตัวเลยนะ ทุกตัวนะครับ 11+1 นะครับ เดี๋ยวให้คุณไม้มาแกะดูตั้งแต่เบอร์พันกันเลยดีกว่า อ่ะ เก็บ 2 กับ 4 ไป นะให้คุณไม้ไปยืนฝั่งนู้น จะได้เห็นรูปชัดๆ แกะเลยของใหม่นะ แน่นๆ โอ้ อันดับแรกเจอซองผ้าครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ ซองมี2ชั้นใช่ไหม ซองแรกก็จะเป็นแขน แขนเป็นแขนอะไรครับ แขน robot แขนแกนเสียบ มาดู แกนเสียบ knob นี่เป็น knob อะไรเขาเรียกว่าอะไร knob ทรงเล็กนะ knob เล็ก ความลื่นไม่ต้องพูดถึงครับ แล้วก็ มี ไขควงให้ครับ 6 แฉกใช่ไหม 5 แฉก 6 แฉก 5 แฉกนี่นะครับ แล้วก็มีตัว อันนี้เขาเรียกว่าตัวแผ่นรองผ้าเบรกใช่ไหมครับ แผ่นรองผ้าเบรก แล้วก็ มีแหวนมาให้นะฮะ ตามที่เห็นนะ ในกล่องก็จะมีอะไรบ้าง ไดอะแกรม นี่ มีไดอะแกรม มีอุปกรณ์ มีซองผ้านะครับ แล้วก็ ตัวรอกเบอร์พัน ตัวนี้ spool ถือว่า ลึกนะครับ ตามสไตล์ของ GMAX WOLF เลยนะครับ โห ทรงสวยอะ่ะ ดูแล้วราคาเหมือนหลักหมื่นอะนะ ตัวรอกเหมือนราคาหลักหมื่น คล้ายๆสเตลล่าไหม <laughs> แขนกว้านพัฒนาทรงขึ้นมาใหม่นะครับ คือตัวกว้านเนี่ยเขาทำดีขึ้นนะ เนียนเลยเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ลูกปืนตรงนี้ก็ต้องมีแน่นอน GMAX Wolf นะครับ ดู spool ครับ spool สีทองตามที่เห็นเลยนะ ร่องลึกจุได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูข้างกล่องกันนะ ว่ามันจุได้เท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยวให้ดู อ้าว มันบังไปแล้ว มันบังไปแล้วนะฮะ หน้าตัดถ้าเป็น PE 1.5 ถ้าใช้สายของ GMAX นะ เขาก็จะคู่กันเลย 180 เมตรเลยนะครับ ถ้าเป็น PE 250 เมตรนะฮะ PE 2.5 เดี๋ยวมาดูกล่องอื่นกัน ไม่มีด้วย PE 2.5 น่าจะได้ประมาณ 100 120 เมตรนะฮะ ตัวนี้ถือว่า สวยงามอะสวยงาม นี่ น็อปโคตรลื่น นิ่งๆครับ นิ่งๆ ดูฝาเบรกครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเบรกนะครับ ดังแบบผู้ดีเลยอะนุ่มๆ เสียงไม่ได้กังวานจนแบบหนวกหูนะฮะ นี่ สวยมาก ขอดูตูดหน่อย ความท้องครับ ดูท้องครับ ตัวนี้ยังมีตัวการตีกลับ มีสวิตช์การตีกลับมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้เขาเจาะร่องระบายเขาเรียกว่าอะไรนะ ลดน้ำหนักนะฮะ ตัวเนี้ยทั้ง3รุ่นที่มีเบอร์พัน 2,000 4,000 จะบอกว่าระบบเฟืองด้านใน เฟืองข้างในนี่ก็ฝั่งนี้นะ ที่มันเป็นเฟืองตัวใหญ่อะกลมๆอยู่ด้านในเนี่ย เฟืองขับใช่ไหม จะเป็นทองเหลืองนะครับ รุ่นใหม่ของ Wolf นะครับ แล้วก็ตัว pinion เกียร์ด้านในนี่ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ นะ ตัวนี้จะเกลี่ยสายได้ดีขึ้น การเทถ่ายเทสายที่เราตีออกไปก็ดีขึ้นด้วยนะครับ พุ่งสายออกไปได้ดีด้วย ระบบเบรกของ GMAX Wolf เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เหนียวแน่นหนึบ เบอร์พันนี่ก็คือ หนึบๆเลยอะผมว่าอย่างต่ำก็ต้องมีสัก7โลอะแน่นๆเลยนะ เบอร์พัน ตีหมึกได้ ตีหมึก เบอร์พันนะ สบายๆ สปิวได้นะฮะ ตีเหยื่อปลอมได้นะฮะ น้ำหนักเหรอ ถ้าพูดถึงน้ำหนัก ตัวนี้ก็ไม่ได้ระบุมาในเรื่องของน้ำหนัก แต่ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ200กรัมนะ คุณไม้ว่าไหม ถ้าเราถืออะ ประมาณ200กรัมนะฮะ 200 นิดๆนะฮะ เบอร์พันน็อปจะเป็นทรงนี้ ต่อไปเรามาดูเบอร์ 2,000 กัน มาดูเบอร์ 2,000 เบอร์พัน อ่ะมาดูคุณไม้แกะเบอร์ 2,000 นะฮะ กล่องนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ จะมีแรงดูดเยอะหน่อย แกะออกมา Wolf เบอร์ 2,000 อ่ะ ไดอะแกรม แล้วก็มี ประแจให้ประแจหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเนี่ย star ของมันต้องใช้ของมันโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าน็อตเขาเป็นทรงนี้นะฮะ ต้องแกะนะครับ ต้องหมุนแขนหมุนฝาออกมา ตัวนี้เบอร์1000นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ 2,000 กัน เบอร์1000 2,000 ต่างกันไหม เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดู อ๋อ ไซส์ต่างกันด้วย อันนี้เบอร์1000นะ ที่คุณไม้ถืออยู่คือเบอร์ 2,000 body ต่างกันแล้วนะครับ body ต่างกันนะ เทียบกันเลย ตัวนี้ 2,000 นะครับ ตัวนี้ 2,000 จะใหญ่ขึ้นมานะครับ เบอร์1000ก็จะเล็กลงมานะครับ แล้วก็การจุสายมันก็ใหญ่ขึ้นไปตามเลย คือใหญ่ตามสเกลของเขาเลย เบอร์1000นะครับ เบอร์ 2,000 นะฮะ แล้วก็ knob ความแตกต่างก็คือ knob นะครับ knob ก็จะต่างกันไป อันนี้ผมหมุนเบาๆนะครับ ลื่นมาก ลื่นมากๆนะฮะ สี body นะ ดูโดยรวมเลย ดูกันก่อนนะครับ ตัวกว้านสายครับ แขนกว้านสายนะครับ ก็จะเป็น นี่ ทรงนี้เลย เป็นชิ้นเดียวกันเลย ชิ้นเดียวกันนะครับ เห็นไหม เก็บสายได้ดีแน่นอน คือพัฒนามาจากรุ่นก่อนนะ spool เจาะร่องแล้วเขาเรียกว่าอะไร เจาะร่องลดน้ำหนักนะฮะ อ่ะ เรามาดูนี่ ชักขึ้นให้สุด แล้วมาดูแกน body ตรงนี้ อ้าวแค่แตะนิดเดียวก็ลื่นปื๊ด นี่นี่ นี่ครับ อ้าว คุณไม้ถือตรงนี้ล็อกแขนไว้ก่อน นี่ครับ รอบ 5.2 นะครับ ตัวนี้เจาะลดน้ำหนักให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็น salt water นะครับ กันน้ำนะครับ กันน้ำนะครับ ดูตัวนี้ก็บอกเขาเรียกว่าอะไร ระยะของสายใช่ไหม การจุว่าประมาณกี่เมตร กี่เมตร กี่เมตร ดูที่หน้าตัดอีกทีนะครับ ตัวนี้จุสายได้เยอะมากนะ body ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นจากเบอร์1000มาอีก โห แล้วเบอร์ 4,000มันก็ต้องใหญ่ตามใช่ไหม ไม้บอกใช่แล้ว ใช่แล้ว ฝาเบรกสวยมาก knob ก็สวย ทรงก็สวย สีรอกก็สวยมาก สีรอกนี่คือ จะบอกว่าเป็นสีอะไร ควันบุหรี่นะ สีเทาควันบุหรี่ ไม่ใช่สีดำนะฮะ knob แขนเป็น robot ทรง robot knob ก็เป็นทรงกลม ไหลลื่น ลื่นมาก ลื่นมากนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่าแข็งมาก ไม้ลองกดดิ แข็งอ่ะ โคตรแข็งอ่ะ <laughs> กดไม่ลงเลยอ่ะ กดไม่ลง คือมั่นใจได้เลยว่า โดนปลาหนักๆนี่คือไม่มีย้วยแน่นอนอ่ะ ไม่มีย้วยแน่นอน โอ้ สวยจริง ราคาท้ายคลิปนะ ก็อย่างที่เห็นขอให้ดูขอให้ได้ชมกันก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ ช่วงนี้ กระแสกำลังมานะ ตกปลาบอกได้เลย ขายดี ตัวนี้เฟือง pinion นะฮะ ระบบเฟืองเป็นทองเหลือง pinion gear ก็เป็นทองเหลืองนะครับ ทั้ง 3 รุ่นเลยของตัว Wolf นะ รุ่นก่อนนี่ยังไม่ใช่ทองเหลืองนะครับ รุ่นใหม่นี่เป็นทองเหลืองแล้ว เฟืองขับเป็นทองเหลือง ทุกอย่างพัฒนาได้ดีมากนะฮะ กับ GMAX Wolf เบอร์ 1000 2000 4000 800 กับ 2,000 3,000 นะ 800 กับ 3,000 รอก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะ นี่เปิดกันต่อเบอร์ 4,000 ครับ นะ เปิดมาก็มี ไดอะแกรม เปิดซองมาก็ซอง หน้าซองเนี่ยจะมีอยู่ 2 ถุงนะครับ ถุงแรกก็จะเป็นใส่แขนนะครับ แล้วก็จะมีตัว แผ่นรองผ้าเบรกนะฮะ มีประแจมาให้นะฮะ มีแหวนมาให้ ใส่แขนเรียบร้อย โอ้โห บึ้มมาก ตัวนี้ถ้าดูไปมันพอๆกับไซส์เบอร์ 6,000 5,000 6,000 นะ แต่นี้เบอร์ 4,000 เอง อินซีสบายๆ บอกเลย 4,000 ถ้าใครชอบนะกับ GMAX Wolf จุสายได้สะใจมาก ใครจะไปหน้าดินก็ได้นะ ดูนี่ เมื่อกี้เราลืมบอกอะเบอร์ 2,000 น่ะ การจุสายของเขาอะ ผมว่ามันจุสายได้ ถือว่าเยอะมากเลย อ้าวมาดูเบอร์ 2,000 มาดูเบอร์ 2,000 กันนะครับ PE 1.5 อ้าวเขาให้เริ่มที่ PE 1.5 เลยนะ PE 1.5 อยู่ที่ 200 เมตรนะครับ PE 3 อยู่ที่ 170 เมตร PE 2.5 อยู่ที่ 130 เมตร ส่วนมากมันเหมาะกับเอาไป cast เอาไป jig ได้เลยนะ รอบ 5.2 นี่สบายๆเลยนะครับ จุสายได้ถือว่าเบอร์ 2,000 นี่ถือว่าเยอะเยอะจริงๆ เบอร์ 2,000 200 เมตร เบรกก็เหลือๆด้วยอ่ะ ลงน้ำลึก jig ขึ้นมานี่สบายๆ เนียนๆมือเลยนะครับ ต่อด้วยเบอร์นี่ที่คุณไม้ถือเบอร์ 4,000 นะ เบอร์ 4,000 เริ่มต้นสาย PE อยู่ที่ 2.5 นะครับ โอ้โห ซัดเข้าไป 200 เมตร 2.5 200 เมตรนะ PE 3 อยู่ที่ 180 เมตรนะฮะ PE 3 นะ ต่อมาด้วย PE 3.5 3.5 นี่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 150 เมตรนะฮะ ประมาณ 150 เมตร อ๋อ หน้า spool ก็มีเขียนนะฮะ 150 เมตรนะฮะ 150 เมตรนะ knob โอ้โห knob เอาเทียบกัน นี่นะ knob ต่างกันนะครับ เบอร์ 2,000 กับ 4,000 ต่างกันเลยนะครับ ต่างกันทั้ง body ต่างกันทั้ง body แล้วก็ knob นะ spool ด้วย
แผ่นเบรกใหญ่ขึ้นด้วยครับ
แผ่นเบรกใหญ่ขึ้นด้วย ดูครับ ใหญ่ขึ้นจริง เดี๋ยวเราจะถ่าย 3 ตัวพร้อมๆกันให้ดูนะ ตัวนี้จุสายได้แบบมหึมา มหึมาจริงๆ 4,000 ไม่ต้องถามหา 5,000 นะ ณ ตอนนี้ที่ร้านเรามีแค่เบอร์ 1,000 2,000 4,000 นะฮะ ไซส์นี่ใหญ่จริง เดี๋ยวเราลองมาดูนี่ ถ้าใครจะสนใจซื้อนะ มาดู Stradic เบอร์ 2,500 กับเบอร์ 2,000 ของตัวนี้ดู ถ้าเกิดคนชอบไง ถ้าเกิดคนชอบ อันนี้ขอเปรียบเทียบนะครับ ขอเปรียบเทียบนิดนึงนะ บางคนเจอลูกค้าที่สอบถามมาเยอะมาก น้ำหนักเป็นไงใหญ่มากขนาดไหน ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็แวะเข้ามาดูได้ครับ มาลองจับสินค้าดูได้ ลองหมุนดูได้นะฮะ ตัวนี้คือ 2,500 Stradic นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น GMAX เบอร์ 2,000 นะฮะ ดูนะครับความแตกต่างความสวยงาม จะไปเทียบกันไม่ได้ ตัวหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ Stradic มัน 5,900 นะฮะ ตัวนี้ 5,900 นะครับ มีประกันนะฮะ ตัวนี้ก็เบอร์ 2,000 ของ GMAX ราคาก็ต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคุณไม้ ตัวนี้มัน 3,000 กว่า 3,000 นิดๆนะ Stradic นี่มัน 5,000 กว่านะฮะ มันฮะ
นี่เป็นสเปคญี่ปุ่น
ตัวนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ
เลือดคูตื้นครับ
SHG เป็น spool ตื้นด้วยนะฮะ สเปคญี่ปุ่นนะ เหลือแค่ตัวเดียวบอกไว้ก่อนนะ
ใครสนใจ
ถ้าจะเอา capture แล้วก็สอบถามมา
ใครสนใจมีเบอร์1,000เบอร์2,500ครับ
มีเบอร์ 1,000 กับ 2,500 นะ สเปคญี่ปุ่นนะครับ สเปคญี่ปุ่นดูตรงไหน
ก็ต้องเป็นสกูตเตอร์ครับ
มันต้องมี spool ตื้นนะ เขาจะบอกไว้ตรงนี้นะ สังเกตดูนะครับ สเปคญี่ปุ่นจะเป็น spool ตื้น ถ้าเป็นสเปคไทยก็ spool มันจะลึกลงมานะฮะ Stradic 2,500 กับเบอร์ 1,000 ใครอยากให้ทำคลิปเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์เข้ามานะข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวกันให้ดูนะครับ ว่า Stradic รุ่นนี้มันเป็นไง แต่วันนี้เรามารีวิวนี่ Wolf GMAX Wolf นะครับ บอกไปเลย เบอร์ 1,000 เบอร์ 2,000 เบอร์ 4,000 นะฮะ knob ต่างกัน ขนาดต่างกัน อ่ะ คุณไม้จัดให้หน่อย เบอร์ต่างกัน ขนาดต่างกันทุกไซส์นะครับ 1,000 2,000 4,000 เห็นไหม ดูโดยรวมนะครับ เบอร์ 1,000 นะครับ เบอร์ 2,000 นะครับ เบอร์ 4,000 นะฮะ ไซส์ต่างกันนะครับ ตั้งแต่ตัว body ตัว spool นะครับ ดูนะครับ knob เหมือนกัน knob เบอร์ 1,000 จะอันเล็กนะครับ 2,000 ก็จะมีไซส์เป็น medium ขึ้นมา แล้วก็เบอร์ 4,000 ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา บอกราคากันเลยคุณไม้ จัดมา เบอร์ 1,000
ราคาอยู่2,840บาท
เบอร์ 1,000 2,840 บาทนะครับจำดีๆนะครับ 2,840 เบอร์ 2,000 ครับ
อยู่3,110บาท
3,110 บาทนะครับ เบอร์ 3,000 นะครับ เบอร์ 4,000 ครับ
อยู่3,205บาทครับ
3,205 บาท ตัวนี้มีค่าจัดส่งชิ้นละ 80 บาทนะครับ บอกไว้เลยครับ สนใจสั่งซื้อผ่านแอป Shopee ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับข้ามขอบฟิชชิ่งนะครับ ตัวนี้ค่าจัดส่ง 80 บาทนะ หรือว่าใครไม่สะดวกจะมารับหน้าร้านเองก็ได้นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อจริงๆ หาไม่ได้ ดูใต้คลิป YouTube นี่นะครับ ผมจะทิ้งการสั่งซื้อไว้ให้ ติดต่อมาทาง LINE ได้ ทางเพจได้นะฮะ ไปก่อนครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและตกกุ้งนะ เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆเข้ามา เราจะรีวิวให้ดู หรือว่าใครอยากดูสตาร์ดิกอ่ะคลิปหน้าก็ได้ คลิปหน้าเจอกันสตาร์ดิกครับ ไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามกันด้วย บ๊ายบาย